ร้องดัง ฝนตก จะ จะจะจะอะจะจะจะ โดดีดงดีดงดีดงโดดีดงดดีดงดงดงดดีดงดงดงร้องดังๆ หอบเอาความฝัน มาจอดอยู่หลังหาน เหมือนฟ้าบันดาลพาฝันเหมารถมาส่อง ให้ได้พบพ่อ กับครอบครัวนาวง เพลงออกเปลี่ยนเพลงใหม่เอาเพลงอะไรดีเอาเพลงอะไรดี จบเบรกที่ ย่างลั่นวี รักสองเรา โดดีดงดีโดดีดงดาดีโดดีดงดาดีดงดงดงดาดีดงดงดงเพลงเขา อ่ะร้อง โดดีดงดีโดดีดงดาดีโดดีดงดาดีดงดงดงดาดีดงดงดง ช่วยแม่ร้องสิ ฝนเอ่ยฝนเอ่ยทำไมจึงตก โอ้โห ชะเองเอ่ย หนูร้องเองเลย โยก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 เข้าไปให้มันหลุดโลกโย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 กเข้าไปให้มันหลุดโลก ประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทย เป็นประชารัฐผ้าไทยของไทยทุกส่วนอยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวลด้วยทะลุนไม้รักสมัคคี ไทยนี่รักสงบ แต่ทั้งรบไม่ขาดเอกราชจะมิให้ใครคมขี สละเลือดทุกหยาดเป็นชาติพลี พลังประเทศชาติไทย ทางนี้มีชัยชัยโย ชัยโยชัยโยชัยโย ทั้งหมด แถว ตรง พร้อม พร้อมไหม พร้อมไหมจ๊ะ พร้อมหรือเปล่าครับ แถวตรงเข้าแถว เรียบร้อยทหาร แก้วแก้วโอ้ ครับ เสียงฝนตกเป็นเสียงดนตรี นกแก้วมีดนตรีในหัวใจ ไอ้หนู ไอ้หนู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  เจ้าติงจอเจ้าติงจอเจ้าติงจอเจ้าเจ้าติงจอเจ้าติงจอเจ้าเจ้าโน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  อยากกอดนั้นนั่นลุง แก้วตู่ love love รักหนูไหม รักหนูกดติดตามหนูนะครับ